ครับมื้อนี้หัวหงอกติดดินมาบ้านแม่ใหญ่สำลี แม่ค้าไส้กรอกคุณลำดวน นะครับ เพิ่นเฮ็ดหยังน้อ โอ้ เฮ็ดหยังน้อเนี่ย ขาหมูขาไก่เพิ่น นะครับเพิ่นมีคติ ประจำใจเพิ่นนะครับเป็นคนมัธยัสถ์ นะครับเก็บออม เก็บออมเก็บออมตอนนี้มันเต็มแล้ว เต็มแล้ว โอ้คักแท้เพิ่นเป็นแม่ค้าเด้อ ครับครับ เพิ่นใจ คติประจำใจสอนลูกสอนหลานเพิ่น เพิ่นว่าจังซี่ครับตามคำกร ครับสุภาษิต ของสุนทรภู่นะครับ เป็นสุภาษิตสอนเยงนะครับ ที่ว่าให้เป็น นะครับคติประจำใจนะครับ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใส่น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนั้น บ่ควรซื้อก็อย่าไป พิไลซื้อให้เป็นมือเป็นข้าว ทั้งข้าวหวาน อันนี้ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อจากก่อนสุนทรภู่บางตอน จากสุภาษิตสอนหญิงนะครับเพิ่นก็ได้นำมาใส่นำมาปฏิบัติ นะครับ หลังจากเพิ่น ไปค้าขายมาก็เก็บไว้บังคับตัวเองทางอ้อม นี่คือผลงานของเพิ่นเฮ็ดให้เห็น นี่ตัวนึงแล้วสิได้เท่าใดก็ลองนับเบิ่ง สิได้เท่าใด เพิ่นว่า2 ปีแล้วว่าสั้น นี่ละ เพิ่นเก็บได้เงินก้อนโอ้อยากเฮ็ดบุญก็ได้ไปเฮ็ด อยากใช้ประโยชน์หยังก็ได้ไปใช้ เอาที่จำเป็น
โอ้เอาเลขหนึ่ง
อ้าววังหารถุงเงินถุงทองบัดนี้เจ้าหมูเงินหมูทองแล้ว
หมูตัวนี้ผอมมะเนี่ย
อ้าว เอา ไหลมาเทมาเด้อ แม่ใหญ่ลำดวน โอ้ยยังมีความสุขหลายอิจฉาเราดิ โอ้ยแม่ใหญ่ลำดวนภูมิใจในผลงานของเพิ่น ที่เพิ่นคมจิตใจของเพิ่นได้ครับ เพิ่นได้ยอดเท่าไหร่เนาะ โอ้ ได้หลายอยู่ เพิ่นว่าได้เท่าไหร่ 122,000
3,000
โอ้ 3,000
480
480 อ้าว ยอดกฐิน ยอดกฐิน เอาไปเสี่ยงโชคเด้อ ไปเสี่ยงโชค ไปเสี่ยงโชค ท้าย 480 ว่าซั่น โอ้ย ภูมิใจหลาย นี่แหละเป็นความสำเร็จของเพิ่น เอา อยากใช้หยังก็ได้ใช้แล้ว ได้เป็นกอบเป็นกำ เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับ เอาไว้สอนลูกสอนหลาน เฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นคนมัธยัสถ์เก็บออม ทางรั่วไหลบ่มีแล้วครับ อยากเฮ็ดบุญก็ได้บุญครับ อยากเฮ็ดหยัง อยากซื้อหยังก็ได้ซื้อนะครับ เป็นบุญบารมีที่เพิ่นเฮ็ดได้ความดี ครับ ฝากไว้กับช่องหัวหงอกติดดินครับผม เป็นแนวทางครับ ที่แต่ลูกหลานที่ได้ปฏิบัติตามเป็นตัวอย่างที่ดีครับผม ครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ นะครับ เป็นความดีที่เพิ่นสั่งสมมา ให้เพิ่นโชคดี มีชัยตลอดไปครับผม ครับ สวัสดีครับ